กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวปิยฉัฏฐ์ วันเฉลิม วุฒิสมาชิกวุฒิสภา ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ ให้อภิปรายในประเด็นของการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย โดยอิงข้อมูลจากรายงานความคืบหน้าของสภาพัฒน์นะคะ คือก่อนอื่นจะขออนุญาตย้อนไปดูที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด คอควาย ด้านกฎหมาย ซึ่งได้กำหนดไว้ว่าให้ดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายเพื่อให้เกิดผล สี่ ประการ ประการแรกก็คือมีกลไกให้ดำเนินการปรับปรุงกฎหมาย กฎ ระเบียบ หรือข้อบังคับต่างๆ ที่ใช้บังคับอยู่ก่อนวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะคะ ให้สอดคล้องกับหลักการตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ที่พูดถึงนี้ก็คือเป็นบทบัญญัติที่เกี่ยวกับแนวนโยบายด้านกฎหมายค่ะ นอกจากนี้ก็ให้พัฒนาให้สอดคล้องกับหลักสากล โดยให้มีการใช้ระบบอนุญาตและระบบการดำเนินการโดยคณะกรรมการเพียงเท่าที่จำเป็น เพื่อให้การทำงานเกิดความคล่องตัว โดยมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนและไม่สร้างภาระแก่ประชาชนเกินความจำเป็น เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศและป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ ส่วนผลประการที่สองนะคะ ก็คือปฏิรูประบบการเรียนการสอนและการอบรมการศึกษาอบรมวิชากฎหมายเพื่อพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมาย ให้เป็นผู้มีความรอบรู้ มีนิติทัศนะ และยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมของนักกฎหมาย ประการที่สาม พัฒนาระบบฐานข้อมูลกฎหมายของรัฐ โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลกฎหมายได้โดยสะดวก และสามารถเข้าใจเนื้อหาของกฎหมายได้ง่าย และประการสุดท้ายประการที่สี่ จัดให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนในการจัดทำและเสนอร่างกฎหมายเหตุที่ต้องย้อนไปพูดถึงรัฐธรรมนูญก่อน เพราะว่าจะนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพิจารณาให้ความเห็นข้อสังเกต และก็ข้อเสนอแนะของกิจกรรม Big Rock ห้า ห้าประการนะนะคะ เอิ่ม ขอไปที่กิจกรรม Big Rock หรือว่ากิจกรรมที่หนึ่งเลยนะคะ จัดให้มีกลไกยกเลิก หรือปรับปรุงกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชน จะเห็นได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่กล่าวถึงไปแล้วนะคะ ในอนุมาตราหนึ่งซึ่งในส่วนนี้มีสำนักงานปยปเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลัก เนื่องจากว่าประเทศไทยในขณะนี้นะคะ มีกฎหมายที่เกี่ยวกับการขออนุญาต อนุมัติ ขึ้นทะเบียนอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจจึงมีความเห็นว่าควรเร่งรัดให้มีการดำเนินการเพื่อพิจารณาทบทวนกฎหมายให้มากที่สุด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และนอกจากนี้ก็ควรให้ความสำคัญกับกฎหมายที่มีผลกระทบกับการขออนุญาตของประชาชนเป็นสำคัญ และนำมาพิจารณาประกอบด้วยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือควรมีการจัดลำดับกฎหมายที่จะดำเนินการก่อนหลัง เพื่อให้เกิดเป็นระบบ รวมทั้งเร่งรัดการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว นอกจากนี้แล้วนะคะในการดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมที่มีการที่มีกลไกของการยกเลิกหรือแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่สร้างภาระหรือเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพของประชาชน นอกจากการให้หน่วยงานต่างๆไปทบทวนกฎหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบว่าสมควรจะยกเลิกสมควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงหรือไม่เพียงใดแล้ว อีกความเห็นหนึ่งก็คือควรมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นเพื่อยกเลิกหรือแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เป็นการสร้างภาระหรืออุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพของประชาชนด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ ในส่วนนี้เฉพาะในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะจะขออนุญาต เรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเนื่องจากว่าการรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการศึกษาวิเคราะห์ทบทวนกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นไปตามเป้าหมายย่อยที่สองโดยเฉพาะเป้าหมายย่อยที่ สองจุดหนึ่ง หรือไม่อย่างไรคือสามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายหรือไม่เพียงใดนะคะ มาที่กิจกรรมที่สองค่ะจัดให้มีกลไกทางกฎหมายเพื่อให้มีการปรับเปลี่ยนโทษทางอาญาที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงให้เป็นโทษปรับทางพินัยเพื่อลดผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนซึ่งกิจกรรมที่สองนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด คอนุมาตราหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ากิจกรรมที่สองมีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลัก ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตามเป้าหมายย่อยที่หนึ่งระบุว่าจะมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ล่วงละล่วงเลยมาจนถึงขณะนี้แล้ว ก็ไม่ทราบว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะจึงขออนุญาต เรียนถามผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะอย่างไรก็ตามในกิจกรรมที่สองคณะกรรมาธิการ มีความเห็นว่านอกจากการเร่งรัดให้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก็จึงมีข้อเสนอแนะว่าในระหว่างที่กฎหมายฉบับดังกล่าวยังไม่มีผลใช้บังคับหรือว่ายังไม่นำมาสู่การพิจารณาของรัฐสภานะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเตรียมความพร้อมด้วยการกำหนดแนวทางการปรับเปลี่ยนโทษทางอาญาที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงให้เป็นโทษปรับทางพินัยให้ชัดเจนเพื่อที่ว่าเมื่อมีกฎหมายมีผลใช้บังคับแล้วจะได้สามารถปฏิบัติได้ทันที นอกจากนี้ภาครัฐควรมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับผู้บังคับใช้กฎหมายและประชาชนให้ชัดเจนด้วยเพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่มีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนโดยตรงค่ะ ในกิจกรรมถัดมานะคะ กิจกรรมที่สาม จัดให้มีกลไกกำหนดให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลและบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย นำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งในส่วนนี้มีกระทรวงยุติธรรมเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักอะค่ะ การดำเนินการตามเป้าหมายย่อย ที่ หนึ่งจุดสอง ระบุไว้ในรายงานนะคะว่าได้แก่ผสานเป้าหมายการจัดให้มีกลไกกำหนดให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลและบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย นำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย เข้ากับการขับเคลื่อนแผนแม่บท การบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติฉบับที่สาม ยุทธศาสตร์ที่ห้า การขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมด้วยดิจิทัล โดยใช้กลไกกพยชนะคะ ซึ่งกำหนดห้วงเวลาดำเนินการไว้ในช่วงเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในประเด็นนี้จึงขออนุญาตเรียนท่านประธาน เป็นคำถามผ่านไปยังผู้ที่หน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะคะว่าผลการดำเนินการดังกล่าวเป็นอย่างไร แล้วก็เป็นไปตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่ รวมทั้งมีปัญหาและอุปสรรคประการใดหรือไม่อย่างไรค่ะ แล้วก็ในขณะนี้ส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ได้พัฒนาระบบ e-service ไปได้มากน้อยเพียงใดแล้วนะคะ รวมทั้งการดำเนินการตามเป้าหมายย่อยที่สาม กำหนดแผนงานโครงการกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบการให้บริการประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-service มีความคืบหน้าไปมากน้อยเพียงใดแล้วค่ะ มาที่กิจกรรมที่สี่ ซึ่งเป็นกิจกรรมคือการจัดให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนในการจัดทำและเสนอร่างกฎหมาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าแปด อนุมาตราสี่นะคะ มีสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอโทษค่ะ เป็นสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลัก เนื่องจากพระราชบัญญัติว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอกฎหมายพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอเรียนถามว่าการดำเนินการตามเป้าหมายย่อยตามที่กำหนดไว้ว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น สามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่อย่างไร และหากไม่เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ เกิดจากปัญหาหรืออุปสรรคใดค่ะ กิจกรรมที่ห้า ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมบิ๊กล็อกสุดท้ายก็คือการจัดทำประมวลกฎหมายเพื่อรวบรวมกฎหมายเรื่องเดียวกันไว้ด้วยกันเพื่อความสะดวกในการใช้งาน มีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลัก ซึ่งเมื่อพิจารณาตามเป้าหมายย่อยที่หนึ่งในส่วนนี้นะคะ ระบุว่าจะมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดทำประมวลกฎหมายและกฎเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวก พศ ต่อรัฐสภาภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งขณะนี้ก็ล่วงเลยแล้วก็ช้ากว่ากำหนดมาพอสมควรแล้วค่ะ จึงขอทราบความคืบหน้าในส่วนนี้ด้วย ทีนี้ถ้ามองย้อนกลับไปรัฐธรรมนูญเมื่อพูดเมื่อสักครู่นะคะว่ามีผลถึงสี่ประการด้วยกัน แต่ถ้าพิจารณาประการที่หายไปนะคะแล้วยังไม่เคยมีการพูดถึงหรือว่า ยังไม่เคยได้รับทราบการรายงานความคืบหน้าใดๆนะคะก็คือประเด็นการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายในเรื่องของการปฏิรูประบบการเรียนการสอนและการศึกษาอบรมวิชากฎหมายเพื่อพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายให้เป็นผู้มีความรอบรู้มีนิติทัศนะและยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมของนักกฎหมายเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จึงขออนุญาตฝากไปยังหน่วยงานหรือว่าผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องที่จะเร่งรัดการดำเนินการดังกล่าวทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องและครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะขอบพระคุณค่ะ